รับเข้าสู่รายการโมวาพอดแคสต์อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เรามาพบกับหนังสือสรุปหนังสือแบบคัดสรรนั่นเองนะครับ หนังสือที่ชื่อว่าจริงๆแล้วฉันแข็งแกร่งได้ด้วยตัวเองนั่นเองนะครับ เป็นหนังสือที่พิมพ์ครั้งที่หนึ่งนั่นเองนะครับ เป็นเรียกว่า เป็นรวบรวมนักเขียนและนักวาด แนวเสริมพลังใจนั่นเองนะครับ เขาบอกว่าต้นไม้ทุกต้นที่เราจะปลูกครับ ช่วงเริ่มแรกเนี่ยจะต้องระวังไม่ให้หญ้าเข้ามาท่วมทับ หรือแย่งชิงแดดนะครับ หรือ อะไรก็แต่ที่เป็นวัชพืชนั่นเองนะครับ ชีวิตคนเราครับ ถ้าอยากจะมีความสุข มีผลลัพธ์ที่ดี จำเป็นต้องถอนหญ้าวัชพืชออกจากแปลงนา ของชีวิตของฉันนั่นเองนะครับ มองปัญหาครับ เข้าใจปัญหาครับ ต้องหาวิธีแก้ แล้วถอนที่ต้นเหตุแห่งปัญหาในทุกๆวันครับ เหมือนชาวนาที่หมั่นถอนหญ้าไร้ ค่านั่นเองนะครับ ในทุ่งนาอัน อุดมสมบูรณ์นะครับ พืชทุกชนิดครับต้องอาศัยแสงแดดฉันใดครับ ทุกชีวิตก็ต้องพบเจอปัญหาอันเร่าร้อนฉะนั้นเช่นกันนะครับ ระหว่างเติบโต ตลอดเส้นทางนั่นเองนะครับ ปัญหามันมีอยู่แล้วครับ คนที่แสนจะลำบากกว่าเราเขายังสู้เลยนะครับ จงใส่ใจครับ ดูแลตัวตัวเราให้มากครับ ดูแลใจเราให้มากมากครับ ไม่มีใครรู้หรอกว่าเรามีปัญหาแค่ไหนนะครับ เอาใจ ใส่ตัวเองครับ อย่าให้เฉาตาย คนเราต้องเจอกับอุปสรรคของเราบ้างนะครับ หรืออุปสรรคของชีวิตบ้าง บางทีจะต้องเลือกสละส่วนที่เกินออกไปนะครับ และต้องรักษาส่วนที่สำคัญของชีวิตไว้นั่นเอง ตัดส่วนที่จำเป็นครับ ตัดส่วนที่แบกรับไม่ไหวนะครับ เพื่อให้เราเนี่ยได้ไปต่อนะครับ ในช่วงเวลาที่ขับขันนะครับ หรือช่วงเวลาที่โดนบีบบังคับมากเกินไปนั่นเอง ปรับตัวเพื่อการอยู่รอดครับ ยอมรับปัญหาที่พบเจอครับ อะไรก็พอครับแก้ไขได้ก็แก้กันไปนะครับ ถ้ากำลัง ถ้ากำลังตอนนี้ครับ สู้ไม่ไหวก็ปล่อยไว้ก่อนนั่นเองนะครับ อย่าเอามาแบกไว้พร้อมๆกันนะครับ ค่อยๆแก้ไปทีละสเต็ปนั่นเอง ต้นไม้ใบน้อยครับ ในช่วงฤดูร้อนเนี่ยสอนให้ฉันจัดแบ่งเรื่องที่จะนำมาพินิจคัดเลือกส่วนที่สำคัญ อะไรที่พอทำได้ก็ทำไปก่อนนะครับ อะไรที่ไม่ไหวก็แก้ไม่ไหวก็อย่าไปใส่ใจก่อนในช่วงนั้นนะครับ ต้อง ชั่งไว้ก่อนนะครับ ให้เก่งๆนะครับ สำหรับช่วงเวลาที่หนักอึ้งเกินไปนะครับ ชั่ง ชั่งมันหรือชั่ง ไปก่อนเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่ายอมแพ้นะครับ แต่ขอให้โฟกัสส่วนที่ส่วนสำคัญของชีวิตจริงๆนะครับ เหมือนต้นไม้ที่ไม่เคยบ่นเมื่อใบกกหล่นนะครับ ในฤดูนี้ครับ จะกดหล่นก็ช่างมันครับ จะไม่สวยงามเท่าฤดูฝนก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอแค่ได้ไปต่อครับท่านฟังนะครับ ผ่านวันเวลาที่ย่ำแย่ไปให้ได้ก่อนนะครับ เพราะเมื่อฤดูฝนมาถึงเนี่ย ใบที่ผลิออกมาเนี่ยจะเขียวฉ่ำชวนสดชื่นเช่นเคยครับ หากแบกไม่ไหวทั้งหมด จงจรดใจแก้ไขเฉพาะเรื่องที่สำคัญแล้วเราก็จะได้ไปต่อ โฟกัสเฉพาะเรื่องที่จำเป็นเท่านั้นนะครับ ให้มันดีที่สุดที่เหลือก็ปล่อยให้เป็นกลไกตามธรรมชาตินะครับ ช่างให้เก่งๆครับ แล้วใจมันก็จะเบาอีกนะครับ จงเบ่งบานในแบบของเราครับ ไม่จำเป็นต้องไปเปรียบเทียบให้ขุ่นเคืองหัวใจนะครับ เพราะยังไงเราเองก็งดงามที่สุดและน่ารักที่สุดในแบบของเราอยู่แล้วแหละ พอผึ้งทำรังครับ พอผึ้งที่ขยันผสมเกสรทุกๆวัน ทุกวี่ทุกวันเนี่ย ไม่มีวันเบื่อหน่ายหรือบ่นเลยนะครับ กำลังสอนให้พวกเราได้รู้ว่าวิธีแห่งควรครองชีวิตอันงดงามนะครับ การรับผิดชอบในหน้าที่ของตนเองแบบสุดๆ คือเครื่องมือขจัดความตึงเครียดในชีวิตที่ดีที่สุดนั่นเอง ยิ่งขี้เกียจยิ่งเดือดร้อนครับ ยิ่งขยันผลงานก็ยิ่งเยอะยิ่งมีความสุขนั่นเอง ละอองเกสรครับ ติดขาหลังของผึ้งตัวน้อยฉันใดครับ ละอองความสุข ไม่ใช่ครับ ละอองเกสรเนี่ยติดขาผึ้งตัวน้อยฉันใดครับ ละอองแห่งความสุขจากการทำหน้าที่ของตนเอง ก็ติดอยู่ในใจเธอทุกครั้งที่ลุกขึ้นมานะครับ รับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองฉะนั้นนะครับ เพียงรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองครับ โลกทั้งใบก็จะส่งมอบความสุขและพลังหัวใจมาให้กับเราเองนั่นเอง ไม่มีหยดน้ำสักหยดที่เกิดขึ้นจากเจ้าผึ้งขี้เกียจครับ จงขยันที่สุดเท่าที่มนุษย์คนหนึ่งพึ่งพาอาศัยได้นะครับ ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเกิดความสุขในใจนะครับ การขอพรให้ตนเองเนี่ยผ่านไปยังพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆทั้งหลายนะครับ ที่เป็น พระพุทธเจ้าพระเยซูหรือพระล้อหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็น คนคนเขานับถือกันนะครับ ก็คงเป็นการปลูกฝัง เซตแผนงานชีวิตเข้าไปในตัวเราอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ นอกจากพระจะได้ยินแล้วครับ เราก็พลอยได้ฟังไปด้วยนั่นเอง คนโบราณครับมักจะใช้กล นะกุศลโลบายนะครับ ให้เราหมั่นอธิษฐานจิตอธิษฐานใจนะครับ เพื่อกำหนด ใจของเราให้โฟกัสกับพลังงานที่คิดบวก ความคิดที่สมหวังหรือคาดหวังและผูกไว้ในกับความสุขความรุ่งโรจน์นั่นเอง อาจจะดูเมมูมูเตลูหน่อยๆนะครับ แต่ความจริงมันก็คือการเซตผังแผนงาน และการวางเป้าหมายชีวิตวาง เป้าหมายแห่งชีวิตนั่นเองนะครับ ให้กับชีวิตแบบละเอียดถี่ถ้วนเลยทีเดียวนะครับ จงปรับปรุงนิสัยทุกๆวันครับ ไม่มีผู้สำเร็จในงานคนไหนที่นิสัยแย่นะครับ ถ้าอยากใช้ชีวิตเราให้ดีกว่านี้ต้องมีนิสัยที่ดีกว่านะคนเก่ง แท้จริงแล้วครับ ทั้ง สุขและทุกข์ที่เราได้รับเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปนะครับ ทุกอย่างไม่เที่ยงแท้จริงจีรังนะครับ ดังนั้นอย่าทนทุกข์อย่าทุกข์ให้เกินงาม หรือสุขให้จนเกินเหตุแสวงหาจุดตรงกลางให้ได้นะครับ แค่นี้ก็คงสุขใจแล้วนะครับ จะไปอะไรหนักหนากับชีวิตครับ จะแค่แค่ทำวันนี้ให้ดีที่สุด เท่าที่ดีที่สุดก็พอแล้วครับ ส่วนที่เหลือปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติอยู่อย่างเข้าใจนะครับ จงอยู่ในโลกแบบนี้อย่างปิติใจและสุขใจก็พอ เรื่องที่ยากที่สุดมักแก้ได้ง่ายที่สุดครับ ด้วยวิธีที่จะแสน simple นะครับ บางทีโลกใบนี้เนี่ยหยิบยื่นคำตอบชีวิตมาให้เราแล้วครับ ขอเพียงทำให้จิตใจสงบและนิ่งก็พอครับ คำตอบของปัญหาหนักๆก็จะถูกเรียบเรียงหรือถ่ายทอดออกมาเองนั่นเองนะครับ ขอบคุณท่านฟังทุกท่านสุดหัวใจจริงๆที่คอยติดตามกดไลค์กด subscribe และคอมเมนต์กันทุกท่านนะครับ ขอบคุณหนังสือเล่มนี้ด้วยนะครับ เป็นหนังสือที่เรียกว่าเรียบง่ายนะครับ แล้วก็สงบสุขนั่นเองนะครับ ขอบคุณท่านฟังทุกท่านที่คอยกดไลค์กด subscribe และคอมเมนต์กันทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณไปถึงคุณพ่อคุณแม่นะครับ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตผม ไม่ว่าทั้งสัมผัสได้และสัมผัสได้ ผีวิญญาณเทพเจ้าความเชื่อศาสนาเลยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างครับ จักรวาลกาแล็กซี่ด้วยนะครับ ทุกคลื่นความถี่ทุกมิติเลยทีเดียวนะครับ ขอบคุณสำหรับความมั่นคงมั่งคั่งและความร่ำรวยเอง ขอบคุณไปถึงพนักงานที่เล่าเงินนะครับ ที่ไหลเวียนในตัวผมถึงแปดพันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐและทองหลายพันตันเลยทีเดียว